ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่แปลกนะทุกคนนะแต่ว่าอากาศต้องบอกว่าเย็นมากๆตอนนี้
ดีนะ
จะไม่ผูกเปกันเพราะว่าเราคิดว่าการผูกเปคือทำให้มันเข้าหาได้ง่ายขึ้น
ทำให้จิตใจอ่อนไหวมากกว่า
ใช่
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่พอกู
ไม่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม วันนี้ผมกับใหญ่จะกลับมาจุดที่เราเคยเจอผีสาวแล้วก็
ใช่
บริวารหรือว่าทาสของมัน
บริวารของมัน อืม
มันจับผู้ชายปริศนาคนหนึ่งซึ่งไม่รู้เป็นใครทุกคนนะ เป็นทาสมันเป็นคนรับใช้มันแล้วก็ให้มาจัดการผมกับใหญ่ วันนั้นที่เราผูกเป มันใช้ทาสของมันเนี่ยเข้ามาบีบคอพวกเราแล้วก็เข้ามาเคยว่าอะไร
ใช่ จะอุ้มตัวไปนะทุกคน
จะอุ้มตัวพวกเราไปที่ของมัน ที่อ่าเคยว่าเมืองแม่ไม้
ใช่
ซึ่งผมผมสองคนเนี่ย ยังพอแบบว่ามีกำลังสู้กับมันได้อยู่ แล้วก็ใช้ของอาคมต่างๆที่เรามีเนี่ยจัดการมันทุกคนนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าวันนี้ที่เรามา จะเป็นไงบ้างเพราะว่าพวกเราจะกลับมาแก้แค้นกลับมาเอาคืนกลับมาปิดชีพไอ้บริวารของมันทุกคนนะของที่เรามีมาก็ครบแล้วพร้อมแล้ว
หรือ ถ้าเจอตัวไอ้ไอ้หญิงไม้คนนั้นไอ้หญิงแม่ไม้หรือว่าเป็นผีป่าสักอย่างผีป่าสาวสักอย่างอ่ะ
อืม
แต่เราก็ต้องจัดการนะทุกคนนะ
อืม
ทุกครั้งที่เรามาเราจะดูก่อนว่ามันต้องการอะไรกันแน่ตอนแรกผมคิดว่าจะทำบุญให้เขาถ้าเขาต้องการส่วนบุญหรืออะไรนะแต่จริงๆไม่ใช่ทุกคนนะเป็นพวกผีสาวที่มันจะจับพวก ผู้ชายหรือว่าพรานป่าต่างๆอ่ะไปทำไม่ดีไม่ร้ายหรือว่าไปเป็นทาสของมันซึ่ง
ใช่
ผมที่ไปเจอกับเล็กวันก่อนที่เป็นลุงเจ้าของแคมป์ที่นอนตัวแข็งสิ้นลมหายใจอ่ะก็น่าเกิดจากผู้ผีป่าที่เล่นงานโดยวิญญาณของจนหมดทุกคนนะ
อืม ใช่
ในมือเขามีกำเหมือนเป็นของล้ำค่าสักอย่างแต่ผมไม่กล้าเอามาผมปล่อยให้อยู่กับเขาไปทุกคนนะไปไปดีกว่าเดี๋ยวไปจุดที่เราเจอผีสาวคนนั้นกับบริวารของมันจะไปดูว่าวันนี้มันจะอยู่หรือเปล่าหรือมันกลัวจนต้องหาที่อยู่ใหม่หรือเปล่าทุกคนไปเดินทางครับผม
ไป ไป โอเคครับทุกคน
ดู เหมือนจะร่องรอยการขุดคุยสักอย่างนะ ไม่รู้ขุดคุยหาอะไรหรือว่าใครมาหาเห็ดโคนอะไรตรงนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าโดนผีป่าสาวลากไปยัง
ไม่รู้นะทุกคนนี่น่ากลัวมากนะแล้วก็ อย่างคิดได้อย่างอีกอย่างคือพวกสัตว์ใหญ่หรือเปล่า
อืม
สัตว์มาหาคุยกินรากมงรากไม้ ต้องระวังนะทุกคน ไม่แน่ไม่นอนนะที่นี่ ต้องพยายามเดินไประวังไปมากๆเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเจอมันตรงไหน มันอาจจะรู้ว่าเรามาก็ได้อาจจะซุ่มมองเราอยู่ เดี๋ยวมันใจถึงเหรอ
อืม พี่ครับต้องบอกว่า <laughs> สองสามวันที่ผ่านมานี้ฝนตกไม่หยุดเลย ตกต่อเนื่องซึ่งในป่าเนี่ยก็ชื้นมากๆ อากาศเย็นมากต้องรีบจุดไฟก่อนนะถึงถ้าถึงที่พักอันดับแรกอะ ส่วนตอนนี้เราถึงจุดนี้แล้ว ถึงจุดที่เรามาตั้งแคมป์บ่อยๆแล้ว
ทุกคน มาจุดหมายเราถึงถึงจุดหมายเราตั้งจะมาที่นี่คือแต่ที่เราเจอ หญิงสาวหรือว่าเป็นผีแม่ไม้ก็เรียกได้
ใช่
แต่ร่องรอยฟืนไม่ใช่ของเราใช่ไหมใช่ปะ
นี่ของเราไหม
ของเราใช่ปะ
ยังไม่หมด
เออวะฟืนมันกองใหญ่อย่างวะ
อืม มา
โอเคเดี๋ยวเราทำการก่อไฟกัน
ไม่ต้องผูกเปนะ
แต่นั่งรอแล้วเนี่ย
นั่งรอเลยไม่ต้องผูกเปแล้ว
มันเนี่ยตรงนี้มันเป็นเมืองเก่า
ใช่ไง
เป็นกำแพง
เนี่ยเมืองเก่าเลยทีเนี้ย
มันเป็นตรงเนี้ยถ้าขุดลงไปใต้ดินนะผมว่าจะเป็นพวกเมืองที่อยู่ข้างล่างก็ได้
อืม
กำแพงเนี่ยสังเกตแบบที่นั่งหรือว่าเป็นห้องอะไรทุกอย่าง ไม่แน่นะเราอาจจะมาที่เขาเราทำให้เขาแบบ โกรธแค้นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มา ผมวางกระเป๋าจุดไฟก่อน มันมาที่กระเป๋าไหนกระเป๋าเรียงปะกระเป๋าย่ามปะ
อืม เดี๋ยวก็รู้วันเนี้ย เราออกมาหรือเปล่า
แต่ผมอยากเจอมากนะจริงผมอยากเจอเขามาก ไม่ได้มาท้าทายหรือลบหลู่แต่ผมแค่อยากจะ จัดการให้เด็ดขาดที่เขาบอกว่าเราแบบไม่เด็ดขาดเนี้ยเราต้องเด็ดขาดให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็น ว่า สิ่งที่ควรทำก็คือต้องทำอ่ะ พี่ชูคีเถอะคีอีสัตว์ ต้องเอาปืนนะ ดูไปหาฟืนมาทุกคนนะ
เพราะตรงนี้มันเปียกหมดเลย
วันนี้ต้องหาฟืนลำบากหน่อยทุกคนนะเพราะว่าทุกอย่างเปียกไปหมดเลย ต้องหาฟืนแห้งๆมา ฟืนแห้งๆก็หายากอยู่นะเพราะว่า ฝนตกจนทุกอย่าง เปียกไปหมด เดี๋ยวเราผมต้องดู รอดูกันนะทุกคนนะ ว่าผีสาวผีป่าจะออกมาหรือเปล่า เอาฟืนแห้งๆมา แล้วป่ะฟืนแห้งได้ป่ะ ต้องผ่าก่อนอยู่ผ่าหน่อย แห้งป่ะ โรยไม้ก่อน
อากาศเย็นมากนะทุกคนนะ อย่างน้อยมีควันไฟมีไฟก็ดีแล้วทุกคนนะ อบอุ่นขึ้นมาหน่อย
เราสองคนจะนั่งอยู่นี้เรื่อยๆนะ จะไม่ผูกเป จะนั่งรอกว่ามันจะเจอพวกมันทุกคน
ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่แปลกนะทุกคนนะแต่ว่าอากาศต้องบอกว่าเย็นมากๆตอนนี้
แต่วันนี้รู้สึกว่า หมอกต่างๆน้อยกว่าวันก่อนนะ
ใช่
วันก่อนที่เรามา หมอกอยู่ก็คุมหนาเข้ามาเรื่อยๆจนแบบเราแทบจะมองฝ่าบางจุดไม่เห็นพี่
มันเริ่มแปลกเรื่อยๆเลย
ต้องพยายามดูหน้าดูหลังดูซ้ายดูขวาให้ดีไม่รู้ว่า <coughs> มันจะโผล่มาทางไหนยังไง เราจะไม่ผูกเปเด็ดขาดแล้วเราก็จะไม่ ไปไหนจนกว่าเจอมัน นี่คือสิ่งผมตั้งใจไว้ รอดูกันนะ ระหว่างมันกับเราใครอยู่ใครไป ถ้ามันยัง ทำตัวอย่างนี้หรือว่าจ้องจะหาวิธีจับพวกผู้ชายเข้าไปในตัวใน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  ในที่ของมันนะ มันก็ต้องเจออย่างเรา ผมพกตะกรุดมาในตัวนะ
พี่ๆครับ ตอนนี้ พวกเรายังไม่เจอวี่แววว่ามันจะออกมานะ ผมไม่รู้ว่าตั้งแต่ท่านฤาษีจัดการไปครั้งนั้น มันเข็ดแล้วหรือเปล่า หรือมันกลัวจนไม่กล้าออกมา
มันพยายามจะยั่วสว่างทั้งสี่แล้วสี่แบบรู้ไง่
ใช
แล้วสี่ไม่ได้คนกันอยู่แล้วไง
ไม่พูดในพาน เอาให้ดีนะ
เราจะไม่ผูกเปกัน เพราะว่าเราคิดว่าการผูกเปคือทำให้มันเข้าหาได้ง่ายขึ้น
ทำแล้วจิตใจอ่อนไหวมากกว่า
ใช่
รอดู ถ้าวันนี้มัน กล้าเข้ามาเข้ามาเลย จอมมาตีกับคมมันยัดใส่หน้าแม่งไม่คุยไม่จาเนี่ย
อืม
มาปุ๊บมีท่าทีแปลกๆกูยิงเลย ประทัดที่ไหนประทัด
กระเป๋า
จุดใส่แม่งเลย
จุดไฟให้กองใหญ่ที่สุดทุกคนนะ เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายก่อน
รอดูมันจะออกมาหรือเปล่าทุกคน
จุดนี้เหมือนจะเป็นเป็นอ่าที่ที่เก่านะ เป็นหมู่บ้านเก่าหรือเปล่า เป็น
ใช่
หมู่บ้านที่เคยอาศัยอยู่แล้วก็ปล่อยร้างจนกลายเป็นป่าทึบไปเลย
เผื่อจะมีเกิดขึ้นอะไรที่ไม่ดีก็ได้เราอาจจะไม่รู้ไงเพราะว่าเรื่องราวนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยเจอก็ได้อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้ที่เนี้ย
อืม
อยู่มันก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครรู้อย่างเงี้ย เพราะว่าอุดมสมบูรณ์มากมีทั้งป่ามีทั้งน้ำทุกอย่างครบหมดอะที่เนี้ย แค่ขอแค่สร้างที่พักอยู่แค่นั้นแหละมีที่พักก็สบายอะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าผมจะ
ผมได้ได้ยินเสียงปะ
นี่เท่าไหร่วะ
เสียงเหมือนคนกำลังย่ำเท้ามาเลย
ใช่เหรอ
ได้ยินปะได้ยินปะ พี่พี่ได้ยินไหม เสียงเหมือนผมได้ยินเสียงเหมือนใครมันย่ำเท้ามาหาทางเรา
อยู่รอบๆเลยอยู่รอบๆเลย
เดี๋ยวไม่กระติกไว้ก่อน
เตรียมอาวุธไว้เลยเตรียมอาวุธไว้เลย
ออกมาถ้ามาไม่ดีกูยิงพรุนอ่ะ
เตรียมอาวุธไว้ห้ามมองรอบๆเลย อย่าเจอระวังนะระวังนะ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เด็ก
เฮ้ย
รีบของกู
ไป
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 ไอ้เหี้ยของกู
ฮะ
เป็นใคร
ไอ้ติ๊งมาไอ้ติ๊งมา
จะดูแลนายยิงของมุกกู
เฮ้ยนายยิงไอ้เหี้ยไอ้มึง นายยิงเหรอนายยิงเหรอนายยิงเหรอ นายยิงเหรอฮะ มาเฮ้ย จับไว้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  นายยิงเหรอ จุดเลยจุดเลย นายยิงใช่ไหม เหี้ยเล็กบอลเล็ก
บอสบอสเอาไหม
มันปัดตกไปมันปัดตกน้ำมันตกน้ำไอ้เหี้ยจับไว้จับไว้จับไว้
จุดจุด
จับไว้
จุดเลย ไวไว
จับไว้ เจ็บไหมสัตว์
ฮะ
เจ็บไหม
ฮะ ไอ้นั่นไงนั่นไง
จับไว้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 นายยิงมึงใช่ไหมเป็นใครฮะนายยิงเป็นใคร ฮะ ฮะ ยังไง ยิงเจ็บไหม
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
ฮะ
มา
ฮะ มึงเรียกมึงมาพี่ขออนุญาตที่ผมต้องวางกล้องพี่นะ
ยิงอยู่ไหน
ไม่ต้องสู้ไม่ได้พี่
นายยิงอยู่ไหน
มา เรียกมึงมา นายยิงมึงไหนเรียกยิงมึงมา
ฮะพูดมา ไม่
นายยิงมึงไหนฮะ
เข้ามา
ฮะ ฮะ นายยิงมึงไหน
ยิงอยู่ไหน บอกมา
ฮะ
เอามีดมาดิเอามีดมีดมีดผมมา ยิงไหม ยิงอยู่ไหน นายยิงอยู่ไหน มึงไม่บอกกูจะกรีดหัวใจมึง ฮะ
มานายยิงมึงอยู่ไหน
ยิงอยู่ไหน
ฮะ
มันฝืนนะ มันฝืนนะยิงอยู่ไหน หนึ่ง เดี๋ยวบอกให้บอก
พี่พี่มันเป็นภาพที่ พอให้ดูไม่ได้จริงเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูด้วยใช่ไหมมันเป็นภาพรุนแรง
นายยิงอยู่ไหน หอนายยิงอยู่ไหนฝืนนะฝืนนะ ฝืนนะ ฝืนนะ โอ้
เนี่ยยิงมา
ยิงเลย
มันเป็นท่ามันได้ไหมฮะ ไม่ทำอะไรมัน
ผมมีจี้อยู่ภายในหัวใจมัน
มันนิ่งไปแล้วมันนิ่งไปแล้วนิ่งไปแล้ว
ยิงอยู่ไหน
มันไม่ยอมเปิดปากจริงวะนะ
ยิงอยู่ไหน ยิงอยู่ไหน
นี่มือไหน นิ่งไว้อะ
พูดจริงเว้ยเหี้ย ไม่บอกของจริงทุกคนมันบอกไม่ไม่บอกจริงนะยิงอยู่ไหนนะ มันโผล่ตอนไหนวะกูก็หันดูมันอยู่มันรู้ตัวที่บีบคอกูแล้ว
มัน มันโผล่บีบคอใหญ่ไวมากทุกคนนะเราไม่รู้ตัวเลยไม่ทันตั้งตัวเลยทุกคนนะ เดี๋ยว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 รอมันก่อนรอมันเรียกยิงมันออกมา ทุกคนจะรอมันก่อนมันจะเรียกยิงมันออกมาพี่นะ
มันรู้ตัวแล้วรู้ตัวละ
พี่พี่ครับ พี่พี่มันรู้สึกตัวแล้วแล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่า
มึงก็บอกให้บอก
มันเริ่มจะพูดขึ้นมาแล้วทุกคนนะ
นายยิงอยู่ไหน อะไร ชื่ออะไรมึง
เฮ้ยรู้ตัวเลยยาย
พูด
พี่พี่เหมือนเหมือนเหมือนรู้ตัวนะพี่พี่นะว่ามันโดน
มึงเป็นใคร
ผีป่าครอบงำอยู่
นายพราน แล้วมาทำอะไรพวกกูทำไม ใครควบคุมมึง ใครควบคุม
ฮะผีป่าควบคุมมันเหรอ
บอกเลยว่าพี่ป่าควบคุมมัน
ใช่เหรอ
เป็นพี่สาวใช่ไหม ใช่ กูว่าแล้ว พวกนายพรานที่หายไปเพราะอย่างนี้แหละ
พี่พี่เขาคือนายพรานที่โดนผีสาวครอบงำอยู่นะพี่พี่นะ ก็คือคลิปนี้ผมอยากให้ใช้วิจารณญาณการรับชมแล้วก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่พี่นะ
แล้วบ้านอยู่ไหน อะไรนะ อยู่ข้างบน แล้วมามามาหาสัตว์ป่าหรือว่าไงเดินมาล่าสัตว์ แล้วเจอมัน
สามีอาคมช่วยได้นะ
ไหนทีนี้ ไหวเปล่า ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อเขียว ชื่อเขียว มาล่ามาล่าพวก
โอเค
เนี่ย
เดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้วก็อย่ากลับมาที่นี่อีกมันอันตราย
เข้าใจไหม
บอกเขา บอกทุกคนที่จะเข้ามาเนี่ยอย่าเข้ามาผีป่ากำลังอาละวาดตอนเนี้ย โอเคพี่ตัววันนี้ผมได้ช่วยชีวิตพรานหนึ่งคนนะเป็นพราน
ถือว่ารอด คนนี้ถือว่ารอด
ที่เข้าป่าแล้วก็มาโดนผีสาว จับเป็นทาสทุกคนนะโดยที่ไม่รู้ตัว
สลบไปแล้วนิ่งแล้วน่าจะหมดแรงมั้ง
โอเคเดี๋ยวให้เขาฟื้นแล้วจะพากลับบ้านกัน ไปยายเต็มของ
ไป